สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel nawamook นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงผอมแล้วผอมอีกนะคะท่าเยอะมากเลย คือมุกเนี่ยจะมาบอกก่อนเลยนะคะว่าการกินเมื่อสักครู่นี้ก็คือมุกกินแบบกินแบบนี้มาตลอดนะคะ คือกินเยอะมาก และเรานะคะก็มีฤกษ์งามยามดีค่ะ การ challenge ตัวเองนะคะ โดยการกินคลีนจ้า ซึ่งเราจะทำกับข้าวเนี่ยไปกินเองที่โรงเรียน เราก็จะไม่ทำ ไอ เอฟ นะคะ แล้วก็คือจะเห็นได้ว่าอาหารที่มุกกินเนี่ยมันจะไม่คลีนจ๋า เพราะว่ามุกเนี่ยไม่สามารถแบบเลิกของหวานของทอดของมันขนมแบบ everything ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมุกก็จะแบบพยายามให้มันดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งที่ชอบกินขนมมากจะทำได้นะคะ แล้วมุกเนี่ยเป็นพวกที่ชอบกินมาม่ามาก แล้วก็ชอบปรุงก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม มันก็ยากสำหรับงานที่จะต้องมาบังคับว่าตัวเองจะต้องกินมื้อนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โดยแต่ละวันเนี่ยมีของว่างที่กินได้แค่เท่านี้ คือมันจำกัดในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นมุกก็เลยรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างยากพอประมาณเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง จะทำได้ไหม เราก็จะไปดูกันว่าสัดส่วนเนี่ยจะแอบลดหรือเปล่า นี่เป็นมื้อเช้านะคะสำหรับคนขี้เกียจอย่างมุกนะคะ มีโฮลวีตสามแผ่นแล้วก็ไข่ต้มหนึ่งฟองค่ะ คือขี้เกียจทำเป็นแซนด์วิชไง ก็เลยเอามากินแยกแบบนี้แหละ กรุบ <laughs> และนี่คือของว่างนะคะ ระหว่างวันมีกล้วยอบแล้วก็มีแอปเปิลหนึ่งลูก ขาดไม่ได้เลยขนมสักหนึ่งห่อนะคะ เพราะว่าขาดไม่ได้จริงๆนะ นี่อกไก่ย่างนะคะ ไม่ใช่สิอกไก่ทอด แล้วก็ขนมปังหนึ่งแผ่น ปิดท้ายด้วยแก้วมังกรหนึ่งแก้วยั่วๆนี่เป็นมื้อเย็นนะคะ คือโม้กับเพื่อนเยอะเจ็บคอ ก็เลยเป็นผัดไทยที่มีน้ำให้ซด เออ งงอ่ะ แปลกดี ทุกคนตอนนี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ มืดมากเหมือนผีอ่ะ พอสว่างนิดนึงละก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็ทำกับข้าวนะคะ ก็ตัดภาพไปแล้วกัน
เช้าเช้าแบบนี้กินกะเพราอกไก่กับไข่ดาวจ้า ใช้น้ำมันมะพร้าวในการผัดในการทอดนะคะ แล้วก็ใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ไม่ผสมข้าวขาวเลย อร่อยมาก นี่เป็นข้าวกลางวันนะคะ เป็นปลาทูนึ่ง ข้าวตักไปแค่ทัพพีเดียวเองอะแล้วก็มีพวกผักต้มผักกาด แล้วก็เห็ดนะคะ มีแตงกวาด้วย <laughs> มีไข่ทอดชะอมด้วยจ้า นี่ภูมิใจนำเสนอเลยจ้า ใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะ อร่อย ส่วนนี้นะจ๊ะ เป็นกล้วยอบหวานมาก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 สุดๆแต่ชอบ
ค่ะทุกคน ก็คือเราไม่สามารถเลือกได้ค่ะ เราก็เลยต้องอยากกินกาแฟอ่ะ
เอ้ยอันนี้อร่อย
เท่าไหร่อ่ะ เออคนแบบมันมีหลอดอยู่ข้างหน้าไม่ใช่หรอ นี่นะคะ คือแบบอยากกินอันนี้มาก ไม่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 
อันนี้อยากกินแกงส้มแต่ทำไม่เป็นนะคะ ก็เลยใช้ผงปรุงรสแบบเมื่อกี้ เราก็เลยไม่ปรุงเพิ่มนะจ๊ะ ก็ใช้เพียวๆเลย มีผักเยอะอยู่ แล้วก็เติมด้วยปลาทูกรุบกรีบอ่าเมื่อกลางวันเราอยากกินนมรสกาแฟใช่ไหมคะ กลับมาก็เลยชงกาแฟแล้วก็ใส่นมอัลมอนด์ที่ไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะ คือมันเลิศจริงๆ
แล้ววันนี้มื้อเช้าอยากกินแบบพวกน้ำพริกนะคะ ก็เลยเอาปลาทูนึ่ง แล้วก็กินกับแตงกวา มีบรอกโคลี่นะคะ ข้าวประมาณทัพพีกว่า คือแบบ มันเลิศมาก และที่เลิศกว่านั้นก็คือน้ำพริกค่ะ เราตำเอง เราใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะ อันนี้เป็นมื้อกลางวันเป็นข้าวผัดกะเพรา ใส่ปลาทูไปด้วยนิดนึง แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ไม่ผสมนะคะ นี่ของหวานค่ะไปได้เลยกล้วยอบเหมือนเดิม แล้วก็มีทาโร่ แล้วก็มีน้องขนม
โอ้ พี่สาวใจดีซื้อมาให้นะคะ แต่เราก็จะไม่กินอันนี้นะคะทุกคน
ปิดท้ายมื้อกลางวันค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นหนึ่งไม้
ทุกคนเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมคะ
คือคนที่บ้านซื้อขนมมาน่ากินมาก และเราซึ่งกินไม่ได้ และตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งสุดยอดไปเลยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราสามารถรับทานได้นะจุดๆนี้นะคะ ก็จะมีน้อง นี่ อันเนี้ยที่มุกพูดถึงบ่อยๆ คือตัวนี้นะ ยี่สิบห้า แคล ซึ่งน้องอ่ะ นี่จ้าจ้าน้องน้ำตาลศูนย์กรัมนะจ๊ะ
แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตศูนย์กรัมเหมือนกันคือมันเลิศมาก ส่วนอันนี้มุกใส่เม็ดเจียไว้ด้วยอะ เห็นไหมอยู่ข้างล่างเลยแบบ อร่อยมากทุกคน อันนี้ก็กินแบบแก้ขัดตอนเช้าๆได้ นี่มีแอปเปิลนี่ อันนี้เลิศสุดทุกคน คือเวลาที่มุกอยากกินน้ำหวานๆใช่ไหมมุกก็จะกินอันนี้ไหนเนาะ นี่ศูนย์น้ำตาลศูนย์แล้วก็ศูนย์แคลอรี่เหมือนกัน อันนี้คือแบบ อยากกินที่สุดคืออันนี้ค่ะทุกคน แต่เราไม่สามารถนะคะ มีอันนี้ที่มุกน่าจะเคยเห็นแล้วแหละที่มุกเอาลงแต่ละวันเพราะมุกเคยเอาไปกินที่โรงเรียนอยู่ เปรี้ยวมากจ้า
แต่ณเวลานี้ก็ไม่มีอะไรสุดปังเท่ากับการดื่มน้องนะคะ เพราะว่า ถ้าจะกินนมอัลมอนด์เนี่ยก็คือดิฉันจะเอาไปอาบน้ำนอนแล้วไงคะ มันก็เลยแบบ <laughs> ก็เลยนี่นะคะ ต้องเป็นน้องน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องตกใจทำไมถึงกินขวดใหญ่และทำไมต้องกระดก เพราะว่าที่บ้านมุกเนี่ยเราจะแบ่งเป็นแบบขวดๆไปเลย กินแบบเป็นขวดอย่างนี้กันเลยนะคะทุกคน กินน้ำเยอะๆมันดี จริงๆนะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปคาเฟ่กับป้านะคะ วันนี้เราจะมาชั่งน้ำหนัก ขึ้น ทุกคนคือเราจะมาลองชั่งน้ำหนักใหม่นะคะตื่นเต้นว่ะ
กรุณาเลือก